คุณผู้ชมคะเรามีความเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณมาให้ติดตามกันนะคะซึ่งก็มีการไปขึ้นเวทีปาฐกถาพิเศษของอสมทที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะและทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะในการประชุมเนี้ยก็คือหัวข้อในการปาฐกถาพิเศษเนี่ยก็คือปลดล็อกอนาคตประเทศไทยสู้วิกฤตโลกพลิกเกมเศรษฐกิจไทยช่วงหนึ่งอดีตนายกทักษิณพูดถึงสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาว่าแปลกใจนะที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยไร้จริยธรรมแต่กลับมีคนไปเข้าข้าง ก็เลยแปลกใจว่าทำไมคนไทยไม่รักกัน และทั้งที่สิ่งนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นสิ่งนี้ในที่ที่ที่เข้าใจกันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องกรณีคลิปเสียงนะคะ ท่านก็บอกว่า ทั้งที่สิ่งนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นไม่มีผู้นำคนไหนในโลกเขาทำกันแต่เรากลับทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคที่เพิ่งหลุดจากพรรคร่วมรัฐบาลก็กลับมามองว่าเป็นการขายชาติเลยไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยเขาเป็นกัมพูชาหรือเป็นคนไทยซึ่งจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยถ้าเป็นคอการเมืองก็เดาได้ไม่ยากว่าท่านพูดถึงพรรคอะไรนะคะที่เพิ่งหลุดจากพรรคร่วมรัฐบาลไปนะคะส่วนกรณีคลิปเสียงนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนแม้ว่านายกจะได้มีการยื่นขอขยายระยะเวลาส่งคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วแต่การตรวจสอบจากภาคส่วนอื่นๆเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐที่ล่าสุดนั้นมีมติใช้อำนาจตามมาตราหกของพรบอำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการนะคะเรียกนายกแพทองธารเข้าชี้แจงกรณีคลิปเสียงในสัปดาห์หน้านี้ค่ะฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
อืม ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สำคัญนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในเรื่องไทยกัมพูชานะครับแล้วก็พิจารณาพิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีคลิปเสียงเนี่ยไม่มีใครสามารถตอบคำถามเรื่องนี้แทนได้ กระทรวงการต่างประเทศในรอบที่แล้วนะครับที่มาชี้แจงเนี่ยก็พูดไปในทำนองที่ว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารเนี่ยนะครับผิดโปรโตคอลของการพูดคุยนะครับที่ปกติแล้วกระทรวงต่างประเทศจะต้องเป็นคนดูแลดังนั้นเนี่ยการเรียกตรงนี้เราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับจากนางสาวแพทองธาร
นอกจากนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐยังจะสะท้อนปัญหาการสื่อสารข้อมูลจากภาครัฐว่าทำให้ประชาชนสับสนอีกด้วยรวมถึงยังทวงถามนางสาวแพทองธารเกี่ยวกับงบสร้างหลุมหลบภัยเพราะว่าตั้งแต่ลงพื้นที่ไปเมื่อต้นเดือนก่อนก็ยังไม่มีการให้งบตามที่เคยมีการรับปากกันไว้อะค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ